ปุ๋ยแกะแกะปุ๋ยจะกินหนมอันไหน
อันนี้ป่ะ
กินอันนี้
อ่าอยากอยากกินสาหร่าย
แมงอยากกินสาหร่าย
ให้ยายช่วย
ยายทวดแกะ
ยายทวดแกะก่อนยายทวดแกะให้
แมง แมงแมงให้ยายช่วยแกะ
ไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยให้ยายช่วยแกะให้ กูรู้มึงเก่ง
มึงจะมาแกะได้ไง
กูรู้มึงแกะเป็น
เก่ง โง่ได้แม่จริงเหี้ยอยากเห็นหน้าแม่มันจริงไอ้สัตว์
แกะเป็นน่ะ
ไหนเรียกสาหร่าย
กินเป็น
สาหร่าย
เขาว่าขอครึ่งหนึ่งกัน
เอาที่หายแล้วสาหร่ายสีขาว
โอ้ยสาหร่ายตกตาไหนแกะออกมาเลยสิแกะออกมาเลย
กินไม่ได้
รู้กลัวคนรู้มีเท่าไหร่เอาเก็บเอง
เออ เท่าไหร่เท่าไหร่
นึกว่ากูจะไม่ได้
นี่กี่ใบเนี่ย แกะออกมาดิ
เอาซ่อนอ่ะ
เออไม่เอา
แกะออกมาเลยกี่ใบเนี่ย
หายแล้วสาหร่ายสีขาว
สาหร่ายสาหร่ายกี่ใบปุ๋ยนับสิ
ถ้าลองเอาอันไหนอันนั้น
หนึ่งสอง
เปิดไฟแล้ว
สามสี่ห้าพันจ้า ไปฝากฝากทิปไว้
ตังมาเก็บซะแล้ว
ฝากทิปไว้ทิป
แม่
แม่อยู่ข้างใน
อาทิปถือให้แม่ก็เลยเก็บให้แม่ไปอีกทิปไว้ใจไม่ได้
นี่อ่ะแม่
ตัวเองเก็บไว้
แม่ฟิลมันอยาก
โอ้ไม่ไว้ใจ
เอาไม่แม่ให้ใส่ให้ใส่
ไม่ โอ้ไม่ไว้ใจ
แก
โอ้ปุ๋ยไม่ไว้ใจใครมึงยังไม่ได้เลยเก่ง
หนูให้หนูให้ใส่นี่วางใส่ใส่เก็บนี่ไว้ก่อน
เป๋ากูมี
ฟิลมันอยากกินอันนี้ฟิลมันชอบกินอันนี้
หายเฟล
วางแบบนโต๊ะ
แกะให้หลานสิจ้า
ยอดเอาแบงค์วางบนโต๊ะแบบขันหมาก
เออเฮ้ยเออแม่เอาแบงค์มาวางนี่ก่อนแม่เอาแบงค์มาไหมมาเลย
วางเรียงแบบขันหมาก
นี่นี่วางเสียบไว้ในนี้ก่อนแม่
ไม่ไม่เอามาวางนี่แหละมาขี้ตรงนี้
เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้นะคอยดูแม่กำลัง
ให้ฟิลล็อกเอาเฮ้ยทำไมหยิบมาใส่แบงค์พันออกมาเป็นแบงค์ร้อยเว้ยมายากลเว้ย
ปากเลยอับโดนได้
อ่ะ
เอาไม่คิดจะแกะทำไมอ่ะไม่มีหรอก
กิบทีคลิปห่วงจังเลย
แม่ต้องฉีกเอง
ไม่ไม่ไม่ทีไม่ค่อยได้นะเล็บไม่หมดแล้ว
กิ๊บตัดดีๆโอ้กันใจ
ฉีกข้างกันเลยทำไมทำไมมันแน่นวะอ่าปุ๋ยดูดิอะไร อันนี้ขนมอะไรวะ
อันนี้เป็นขนมไง
โอ้ยตังค์เยอะ
แล้วมึงให้กู
อ้า
หยิบให้ฟิลมา
ได้หยิบให้ฟิวว่าให้ฟิวไม่ได้จะให้มันก็ให้ดิเอามันเอานั่นน่ะให้ไปเลยให้พี่ตองก็ได้พี่ตองเอาเปล่าโอ้ยดูจ้าดูจ้า
เยอะนะ
ยอดเอาแบงค์ขุดนั้นทำไปดิ
อันนี้นี่ถับไปนะ
เอาแกะแม่แกะ
สงสัยจะให้ใครไม่ได้แล้วแม่ต้องดู
เออแม่จะให้ให้พี่โต้งตั้งห่อพี่โต้งเอาให้เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยกิฟช่วยก่อน
อีเก็บ
จิงจ้อใส่ตัง
เฮ้ยเอ้าแม่ทำอะไรอยู่
โอ้ ยใครซื้อเค้กให้แม่
เอา
เฮ้ย
อ้าว
อ้าวได้เคสโทรศัพท์
ไหนเอาโทรศัพท์มาลองดิ
เฮ้ยโทรศัพท์แม่อยู่ไหน
ไม่รู้จักอีกเลย
เอามาใส่เอามาใส่ของแม่มาใส่เปลี่ยนเคส
โทรศัพท์ยายปุ๋ยอยู่ไหนมาลองดิ
ล้วงใจเคสล้วง
เปลี่ยนเคส
หมดแล้วมีก็เราจะหาเงินจะเอาเงิน เดี๋ยวปุ๋ยล้วงจะเอาเงิน
ไม่รู้จัก
แม่เปลี่ยนเคสก่อนเนี่ยเปลี่ยนเคส
เฮ้ย
ใครซื้อ
โทรศัพท์
เคส
เค้กมาไม่สวยเลย
ไม่สนใจ
เคสไม่สนใจเลย
ใจกูบอกแล้วเอง
แม่เอาโทรศัพท์มาลองดิ
โทรศัพท์กูจะไปใส่ได้อะไร
อ่ะเดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวค่อยลอง
อ๋อเหมือนมึงเองเหรอ
เดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวค่อยลอง
เดี๋ยวค่อยลองก็ได้
อ่ะเร็วเร็วเร็วมาช่วยกันเร็ว
มันอยู่ในกระเป๋า
เทป
เฮ้ย
เทป
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลองเอาไว้ก่อน
เทป
อ่ะเร็ว
อ้าวอ้าวอ้าวมาแล้วโทรศัพท์แม่
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ไม่ใช่เอาของของ
เออนั่นแหละให้แม่เขาลองสิ
เอามาแล้ว
เอาเคสออกเอาเคสออกกัน
สีทองเนี่ยเหมือน
โอ้
โอ้
อ่ะแกะแกะเคสเก่า
ยเมงโอ้
อ้าว
โอ้ยเริ่มรู้งานเริ่มรู้งานแล้วนะจ๊ะ
ปากไอ้เมง
เริ่มรู้งานแล้วนะจ๊ะ
เอาลองโทรศัพท์ลองโทรศัพท์
แล้วโบดูปากไอ้เมง
ยอด ยอด
ฮะ
ดู
แม่
ลองโทรศัพท์
ไอ้เบรกดูปากไอ้เบรก
อ่ะไหนปุ๋ยลองโทรศัพท์ดิ
ดูปากไอ้เบรก
นี่เคสซื้อให้ใหม่
อันนี้หนังยางรัดหน่อย
โอ้
เฮ้ยก็ได้นี่ไงเคสนี่ไง
นี่ไงกล้องมันพอดีเห็นป่ะเนี่ยตรงนี้แม่หนังยางรัดหน่อย
โอ้ไมเคสมันใหญ่อย่างเงี้ย
ให้ให้เก่งให้ให้เก่ง
เขาเปิดตรงรูกล้องพอดีป่ะตรงนี้แม่หนังยางรัดไว้
ใครซื้อให้อ่ะ
อ่า
ใครซื้อรับผิดชอบให้ด้วยนะ
ใครซื้อเคสเนี่ยใครซื้อเคส
อ้าวแล้วทำไมมันใส่ไม่ได้อะ
อันนี้มันไม่ใช่ของกู
บ้า
ใช่
มันแกะเคสออกก็จะเป็นของแม่นั่นแหละ
แกะเคสออกแม่ก็จำไม่ได้ดิ
บอกว่าหนังยางรัดไว้บอก
เออพอดีตรงนี้
แม่ว่าไงเนี่ยใช่หนังยางรัดหรือไง
เอาหนังยางรัดไว้ไหม
ไอ้บ่ายก็ได้แม่ก็ได้พี่ชั่วมา
เออ
จู้จู้ไหน
เอาหนังยางรัดไว้บอกมันจะ
ไม่สนใจเลยว่าไปขนมอีกแล้ว
โอ้ยไอ้ปุ๋ย
แม่
มันมันไม่มีความหมายเลยเหรอไม่
ไม่
กล้องพอดี
เอาเลยเหรอ
สนใจเคสอ่ะ
กล้องมันพอดีไหมป่ะรูกล้องพอดีเลย
แม่อะไรมันซ่อนอยู่ในเคสเปล่าดูดีๆ
กูจะแกะขนมอย่างเดียวอ่ะ
ไม้เราว่าอย่างเงี้ย
ใจร้อนเร่งแกะนะดู
ลูกชอบเซอร์ไพรส์
ขนมยังไม่หมดขนมยังไม่หมดดูขนมก่อน
ก็ไอ้ที่มันส่งมาให้กู เอาเอาแกะไม่ได้อดนะแม่
กูจะแกะขนมอย่างเดียวเลยอ่ะ
อืม
แต่พอรู้ว่ามีตังค์เริ่มแกะไปยังไม่แกะเองนะ
โอ้
ฉีกฉีกแบบ
ที่ยังไม่ไหวอยู่เลย
มีแบบทรงพลังมากขึ้นฉีกแบบ
เมื่อกี้ยังไม่ไหวอยู่เลย
ทีแรกโอ้ฉีดไม่ค่อยฉีกไม่ค่อยไหวเว้ย
โอ้ เหม็นด้วย
เวงทำปากแล้ว
โอ้
โอ
ดูดิสนใจว่าโอ้
้ แบงค์อะไรอ่ะโอ้
นี่นี่โอ้
โอ้
ดูตังค์ยังช่วยโอ้
เวง
โอ
แหมดีเลย้เนี่ยเวลาไปวัดเอาไว้ทำบุญ
อ่ะทำหมดเลยก็ได้อ่ะเนี่ยทำให้ให้ลูกชายไป
ไม่กูหยอดแค่แบงค์ยี่สิบแค่นั้นแหละ
ช่วงนี้ร้อนเงินอยู่ด้วยหนูเนี่ย
ไปบ่อยๆจะไปนี่ได้ไงอ่ะ
เราจะไปเที่ยวกันแล้ว
เฮ้ยเลว่ะ
เออ
เลเลใช่หรือเปล่าแล้วบีบบีบก่อนด้วยเป็นไง
แตกหมดแล้ว
บีบแล้วมันกรอบเปล่า
อ๋อมันกรอบเปล่าดูดิ
อ๋อ
กรอบไหม
เฮ้ยสังเกตเหม่งไม่ไปไหนเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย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 
ไอ้เมงไอ้เมง
แกะเก่งดูดิดูดิ
อืมคล่อง
อะไรวะ
โอ้ดูดิดูดิ
แกะเนียนเหมือนเรียนมา
แม่แม่ตังไม่เอาแม่เอานี่
เฮ้ยเออแม่ชอบบีบบีบแม่ไม่ต้องเหรอ
เอานี่แม่เอานี่
เออตังทิ้งไปเก่ง
ตังไม่เอา
อะไรวะเนี่ยไอ้เมงบอกอะไรวะเนี่ย
ตังทิ้งไป โอ
บีบ
้
เออเออ
นี่เดี๋ยวหน้าโดนโต๊ะ
เอ้ยเดี๋ยวหายไงอันนี้เดี๋ยวหาย
เดี๋ยวปุ๋ยหาอีกหมดแล้ว
มีอีกเปล่า
ไม่มีแล้ว
เฮ้ยมีเหรียญทองนะไงเหรียญทองอันเนี้ยทองแท้นะเนี่ยทองแท้นะเนี่ยอู้
เฮ้ยไอ้นี่ยังไม่
รู้รู้งานไม่สนใจด้วย
ใจยายดี
ทองทอง
นี่ทำ
เมย์จะเอาเนี่ย จะใช้ยังไงเนี่ย
อ่ะ
เอาตังค์ใส่
เมื่อวาน
ในกระเป๋า
เมื่อวานพา
ไอ้ตัวหัวมาให้โก้
เมื่อเมื่อวานพาพาจุ๋ยไปเดินห้างจุ๋ยบอกว่าไปดูทีวีปุ๋ยบอกซื้อทีวีเปล่า
ตะกร้าไม่ลงนะ
จะซื้อซื้อทีวีอะไรนะ
ซื้อโทรศัพท์ดีกว่า
ซื้อโทรศัพท์ดีกว่าอ่ะดูดิมันดีกว่าจริงเปล่า อ่ะ
นี่แม่นี่แม่
อ่ะ
อันนี้อาหาร
ดูดิมันดีกว่าจริงเปล่าปุ๋ย
หาอะไรมายัด
อ่ะ
พอดี
อันนี้พอดีเหรอ
พอดี
ดูดิมันดีกว่าจริงเปล่าอ่ะดูดิ
ใหม่หรือเปล่า อันนี้อันนี้มันของใครอีกอะ
อ่าอันนี้ของเก่า อันนี้ของใหม่
อันนี้แม่อันนี้ไม่ต้องยัดนี่อันนี้พอดี
ไอ้ดูดิสวยเปล่าสวยเปล่า
นี่อันนี้ไม่ต้องยัดแม่
เนี่ยพอดีแล้วเนี่ย
ของกูไม่ข้างหลังมันเป็นลายเนี่ย
ก็เขาถอด
เขาถอดเคสออก
ออกนี่ไงแม่
อ๋อ
เพราะว่ามัน
ไปหมด
อันนี้ใช่กูยัง อันนี้อันนี้ก็ของกูเนี่ย
อ่ะไหนปุ๋ยดูดิชอบใจเปล่าดูดิเนี่ยใหญ่ด้วยดูนะ
มีแบตเปล่า
ถูกใจเปล่า
เปิดตรงไหนแม่
แกะไม่ได้เพราะว่ามีเม็ด
แต่ไม่ได้เพราะว่ามีแมสที่จะ
แม่ของจีนแดงน่ะ
โอ้ยงานนี้แจ็คพอตพี่ต้องกดปลดล็อกนะฮะเออ
สไลด์เลยพี่โต้
ได้ไปหลายอย่าง
ได้ไปหลายอย่าง
ไอ้เหี้ย
ใครอยากเป็นเศรษฐีจุ๋ยนะสิจุ๋ยนะสิ
ถูกใจไหม
ถูกใจไหมใจใหญ่ไหม
อ่ะแล้วปิดตรงไหนแม่ไม่อยากได้แหวนอีกสักวงเหรอ
ในกระเป๋าจิงโจ้มีแหวนนะ
เออ
แหวนอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
มีเปล่า
ขายกินหมดแล้ว
แกะออกมาแล้ว
เอาเอาหมดแล้วหมดแล้ว
อยู่เปล่า